ยินดีต้อนรับสู่ช่องฟังนิยายกับมีดสเตอร์วีก่อนจะรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ตอนที่ สิบเอ็ด เย่จงจ้องไปที่ชุดเกราะเบาที่อยู่ข้างหน้าเขา จิตใจของเขาเปลี่ยนไปชุดเกราะเบารูปร่างมนุษย์สูง สิบ เมตร เกราะแขนสีขาวเงินที่แขนซ้ายเรืองแสงเหมือนประหลอดภายใต้แสงอ่อนๆในห้อง แสงสีแดงเพลิงของมีดเปลวเพลิงที่มือขวาหดเล็กลงเป็นมีด เช่นเดียวกับรูปร่างและต้นแบบเกราะเบาสีเทาเงิน ร่างกายนั้นสง่างามและหรูหราราวกับขุนนาง และผ้าโพกศีรษะสีทองบนหน้าผากก็ยิ่งสะดุดตาและน่าชื่นชมมากยิ่งขึ้น เห็นได้ชัดว่านี่คือเกราะเบาที่ปรับแต่งด้วยโล่ยูเรเนียมสองชั้นแม้ว่าเกราะเบาจะมองได้เฉพาะระดับบนกลางเท่านั้น มีดเปลวเพลิงสามารถถูกมองว่าเป็นค่าเฉลี่ยเท่านั้น แต่ฉันเกรงว่ามันต้องใช้ดาบเพียงสามเล่มเท่านั้น และมันสามารถผ่าครึ่งนกสีดำได้อย่างแน่นอน ตัวหลักของเกราะเบาเป็นแบบเทียนเหอ ซึ่งไม่เพียงให้ความสามารถในการป้องกันที่ดีขึ้น แต่ยังมีประสิทธิภาพที่ดีในแง่ของน้ำหนัก ซึ่งจะไม่สร้างภาระให้กับเครื่องยนต์มากเกินไป นอกจากนี้ ยังมีการยิงที่ซ่อนอยู่หลายครั้ง ช่องที่สามารถวางอาวุธระยะไกลต่างๆผู้เชี่ยวชาญ หัวใจของเย่จงสั่นสะท้าน และด้วยการมองเพียงครั้งเดียวเย่จงก็รู้ว่าคู่ต่อสู้ที่อยู่ข้างหน้าเขานั้นไม่ง่ายเลย ถ้าเย่จงประเมินหุ่นยนต์ตัวนี้เขาจะมีคำเพียงสองคำในใจสมดุล แม้ว่าโดยผิวเผิน ส่วนประกอบแต่ละอย่างสามารถถูกมองว่าธรรมดาธรรมดาเท่านั้น แต่ถ้าผู้ใช้ของมันเป็นผู้ชายที่มีความสามารถทั้งรุกและรับ ความแข็งแกร่งที่แสดงโดยเกราะเบานี้ช่างน่ากลัวอย่างยิ่ง หากการเดาของเย่ ชงถูกต้องเครื่องยนต์ของมันคือแพแฮมหรือ เอส ดับเบิลยู โอ อาร์ ดี เอฟ ไอ เอส เอช สี่ และมีเพียงเครื่องยนต์สองประเภทนี้เท่านั้นที่สามารถให้ชื่อส่วนประกอบอื่นๆสามารถโจมตีและป้องกัน สามารถโจมตีจากระยะไกลและสามารถต่อสู้ในระยะประชิด มันเป็นตัวละครที่ยากเย่ชงอดไม่ได้ที่จะรู้สึกปวดหัวเล็กน้อย เขาไม่คาดคิดว่าจะพบกับตัวละครที่โหดเหี้ยมเช่นนี้ในการต่อสู้ครั้งแรก แต่ถึงอย่างนั้นเย่จงก็ไม่มีอารมณ์ด้านลบอื่นๆ เช่น ความกลัวเลย เขารู้ดีว่าในหลายๆกรณีคู่ต่อสู้มักไม่ใช่ตัวเลือกของเขา ตอนนี้มีเพียงความคิดเดียวในใจของเขาจะเอาชนะเขาได้อย่างไร ปืนความร้อน ฉันกลัวว่าถ้าคู่ต่อสู้หยุดนิ่ง การถูกโจมตีจะสาดประกายไฟเพียงไม่กี่ครั้ง และคู่ต่อสู้จะไม่ได้รับบาดเจ็บเลย กริดโลหะผสม พระเจ้ามันต้องเป็นกริดโลหะผสมที่ตัดร่างของคู่ต่อสู้ก่อน ดังนั้นอย่านับมันโชคดีที่ไม่มีถนนที่ไม่มีใครเทียบได้ และในที่สุด Magnetic Swing Blade ก็สามารถทิ้งรอยเล็กๆน้อยๆไว้บนคู่ต่อสู้ได้แน่นอนว่า เครื่องหมายนี้เป็นเพียงดาบสามเล่มที่ตีตำแหน่งเดียวกันเพื่อทะลวงเกราะของตัวหลักของแสงเทียนเหอ เกราะ ตัดไปที่ตำแหน่งเดิมสามครั้ง มันยากเกินไปเย่จงส่ายหัวโดยไม่รู้ตัวแล้วจุดอ่อนของมันล่ะ เย่จงไม่สามารถช่วยคิดอย่างรอบคอบเย่จงผู้มีความเชี่ยวชาญในศิลปะการล่าเป็นอย่างดีเข้าใจว่าศัตรูทุกคนมีจุดอ่อนตราบใดที่เขาระบุจุดอ่อนของมันและโจมตีด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวก็มักจะได้ผลลัพธ์สองเท่าโดยใช้ความพยายามเพียงครึ่งเดียว นี่ก็เช่นกันอาวุธวิเศษเพียงหนึ่งเดียวสำหรับผู้อ่อนแอที่จะเอาชนะผู้แข็งแกร่ง คอถูกต้องคอของชุดเกราะเบาคล้ายมนุษย์เกือบทั้งหมดคือจุดสำคัญเนื่องจากจุดแสงที่หนาแน่นตราบใดที่พวกมันได้รับความเสียหายเล็กน้อยจึงมีโอกาสมากที่จะทำให้การควบคุมชุดเกราะเบาล้มเหลวและเนื่องจาก เกราะที่คอหนาเกินไปมันจะลดลงมากความยืดหยุ่นของมัน ดังนั้นโดยทั่วไปยกเว้นเกราะเบาที่มีอำนาจการยิงหนักเกราะเบาอื่นๆจะต้องวางตำแหน่งที่สำคัญนี้ไว้ในตำแหน่งที่น่าอายมาก แต่มันก็คุ้มค่าที่จะพิจารณาว่าเจ้าของเกราะเบาเกือบทุกคนตระหนักถึงจุดนี้เป็นอย่างดีและปกป้องมันอย่างพิถีพิถันเย่จงส่ายหัวอย่างจริงจังปฏิเสธสิ่งนี้ห้องนักบิน ไม่พูดถึงคงไม่มีใครไม่เห็นคุณค่าของชีวิตตัวเอง และที่แตกต่างจากคอคือส่วนควบคุมของเกราะเบาคล้ายมนุษย์จะอยู่ที่หน้าอกและความหนาของเกราะนั้นหนาที่สุดในบรรดาเกราะเบาอย่างแน่นอน จากนั้นมองไปที่ใบมีดแกว่งแม่เหล็กในมือของคุณแม้ว่ามีดแต่ละเล่มจะกระทบกันก็ตามตำแหน่งเดียวกันถ้าคุณต้องการ มันต้องใช้มีดมากกว่าสิบเล่มในการเจาะห้องนักบินและฉันกลัวว่าเขาจะถูกสับเป็นแปดชิ้นด้วยมีดลำแสงของเขาไม่เหลือแม้แต่กระดูก แล้วจะทำอย่างไรเย่จงคิดอย่างสิ้นหวังเกี่ยวกับมาตรการตอบโต้แต่เวลาไม่เคยรอใครเสียงบีบมีเสียงเบาๆและการต่อสู้ก็เริ่มขึ้นเย่จงละทิ้งความคิดที่ฟุ้งซ่านในใจของเขาและรออย่างตั้งใจ เจเบนนั่งสบายสบายในชุดเกราะเบาๆดั้งจมูกสูงรอยยิ้มที่ทำให้ผู้หญิงนับไม่ถ้วนหลงไหลและผมสีบลอนด์ที่โค้งเล็กน้อยอย่างเป็นธรรมชาติราวกับเจ้าชายในเทพนิยายผู้สูงศักดิ์และสง่างาม เต็มไปด้วยกลิ่นอายของชนชั้นสูงในท่วงท่าและท่าทางของเขาดวงตาสีน้ำตาลของเขามองไปที่นกสีดำที่อยู่ข้างหน้าเขาด้วยความขี้เล่นเล็กน้อยเจเบิลอุทาน ช่างไร้เดียงสาและไร้ความกลัวจริงๆเขาต้องการท้าทายอพอลโลของนายน้อยของฉันด้วยนกสีดำเฮดูเหมือนว่านายน้อยของฉันจะต้องสอนฉันมากมายในวันนี้การดูถูกถูกเปิดเผยในคำพูดอย่างไม่ต้องสงสัยจีอีเบน ตัดสินใจที่จะสอนเย่จงและทันทีที่ระบบแจ้งให้เขาพูดเขาก็เดินไปหานกสีดำในอพอลโลตัวโปรดของเขาไม่เพียงแต่เขาไม่เปิดใช้งานระบบยิงเท่านั้น เขายังไม่ได้วางแผนที่จะใช้โล่ยูเรเนียมสองชั้นด้วยซ้ำ แบล็คเบิร์ดไม่ขยับราวกับว่าเขากำลังรอความตายเพียงรอให้ตัวเองลุกขึ้นมาชดเชย โอ้ช่างเป็นคนที่โชคร้ายและการได้พบกับนายน้อยคนนี้ถือเป็นความโชคร้ายที่สุดของคุณผู้ชายที่น่าสงสารเจเบนเม้มริมฝีปากช่วงนี้เจเบนอารมณ์ไม่ดีและตอนนี้เขาก็ได้โอกาสสบายมันแล้ว เรื่องเล่นๆนี้ไม่สามารถฆ่าได้ในคราวเดียวและเจเบนก็เย้ยหยันในใจเผยให้เห็นความชั่วร้ายความหมาย ระยะห่างระหว่างทั้งสองสั้นลงอย่างรวดเร็วจีอีเบนส่งเสียงเบาๆและมีดที่ส่องแสงไฟก็สั่นเล็กน้อยและคลุมนกสีดำไว้โดยเปล่าประโยชน์เจเบิล เกือบจะจินตนาการได้ว่าคู่ต่อสู้ของเขาต้องตื่นตระหนกและไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรปีกของแบล็คเบิร์ดในแนวขวางถูกตัดขาดด้วยตัวเขาเองทันใดนั้นการแสดงแมวกับหนูก็เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการจีอีเบน อดไม่ได้ที่จะคลี่ยิ้มพอใจบนใบหน้าที่หล่อเหลาและน่ากลัวของเขาเกมเพิ่งเริ่มขึ้น เจเบนได้ใจไม่ได้ยิงเย่จงงงงวยมันมีเหตุผลว่ามันเป็นวิธีที่เร็วและปลอดภัยที่สุดในการจัดการกับการยิงแบล็คเบิร์ดของเขาเองแต่ทำไมฝ่ายตรงข้ามถึงเลือกวิธีที่ง่ายและยากกว่า ฝ่ายตรงข้ามเข้ามาใกล้อย่างช้าๆทำให้เย่จงรู้สึกแปลกๆแม้ว่าจะเป็นการต่อสู้ระยะประชิดแต่ถ้ามีความได้เปรียบในด้านความเร็วนั่นจะไม่ถือว่างี่เง่าเหรอ เย่จงรู้สึกสับสนมากยิ่งขึ้นเมื่อมีดของคู่ต่อสู้พุ่งเข้าใส่ปีกซ้ายของเขาและแทนที่จะโจมตีถึงชีวิตของเขา เขากลับฟันเข้าที่ปีกซ้ายที่ไม่มีนัยสำคัญแทน และเขาไม่ต้องการโล่ยูเรเนียมสองชั้นดังนั้นหน้าอกของเขาจึงว่างเปล่าในสายตาของเย่จงกระบี่นี้ก็ฉูดฉาดเช่นกันเฟลมซาเบอร์สั่นสะเทือนด้วยดอกไม้สีแดงแต่มันดูดีนุ่มนวลไม่มีแรงใดๆและมุมก็แย่อย่างน่าขันเย่จงไม่อยากจะเชื่อเลยว่าปรมาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญในการปรับเปลี่ยนชุดเกราะเบาจะทำผิดพลาดมากมายขนาดนี้ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามโอกาสอยู่ตรงหน้าเขาแล้วเย่จงจะพลาดได้อย่างไร ความเร็วของนกสีดำก็เพิ่มขึ้นสูงสุดในเวลาที่สั้นที่สุดเย่จงก้าวไปด้านข้างและหลบหนีจากซองมีดลำแสงของคู่ต่อสู้ได้อย่างง่ายดาย รอยแผลเป็นลึกห้าเซนติเมตรแต่ยาวเกือบหนึ่งเมตรเหลืออยู่เช่นปากเสยะยิ้มเย้ยหยันเงียบๆก่อนที่อีกฝ่ายจะทันได้ตอบโต้ปีกซ้ายของนกดำที่กล่าวถึงความเร็วสูงสุดก็พุ่งเข้าใส่หน้าอกของอีกฝ่ายอย่างแรงความเร็วของชุดเกราะเบาทั้งสองนั้นเร็วมาก และเมื่อพวกมันปะทะกันแบบตัวต่อตัวเกิดเสียงดังและแรงกระแทกขนาดใหญ่ทำให้ชุดเกราะเบาทั้งสองตกลงไปทั้งสองข้างในท่าทางที่ไม่เหมาะสมผลกระทบในระดับนี้เป็นการเล่นของเด็กสำหรับเย่จง ผู้ซึ่งเตรียมพร้อมมาเป็นเวลานานหนึ่งในวิชาฝึกขั้นพื้นฐานคือวิธีตอบสนองในขณะที่เกิดผลกระทบเย่จงผู้ซึ่งได้เสร็จสิ้นเนื้อหาที่เรียกร้องอย่างมากซึ่งกำหนดโดยมูแชง ได้กำหนดตำแหน่งที่แน่นอนของจุดลงจอดถัดไปเกือบจะในขณะที่เกิดผลกระทบมือของเย่จงกำลังทำการซ้อมรบที่ซับซ้อนด้วยความเร็วที่น่าอัศจรรย์เครื่องยนต์เสริมใต้ซี่โครงของนกสีดำนั้นเหมือนกับการตีโน้ต แก้คอขมุมอย่างคล่องแคล่วและแม่นยำการปรับเทียบเสร็จสมบูรณ์ ทันใดนั้นหัวฉีดของเครื่องยนต์เสริมสิบสองตัวก็เปิดออกกว้างและร่างของนกสีดำซึ่งสูงจากพื้นเพียงยี่สิบ เซนติเมตรหยุดชั่วคราวนิ้วทั้งห้าของแขนไกลใต้ซี่โครงขวาก็เปิดออกทันทีและก่อนที่นกสีดำกระทบพื้นในขณะเดียวกันเมื่อมุมแนวนอนของปีกนกดำเปลี่ยนนกดำจะกางปีกบินเหมือนนกตัวใหญ่ที่เล่นน้ำโดยแตะน้ำ นกชนิดหนึ่งวาดส่วนโค้งที่สง่างามและจุดสูงสุดของส่วนโค้งคืออพอลโลที่ไม่มีใครหยุดได้แม้ว่าจะเป็นชุดเกราะเบาระดับเริ่มต้นความเร็วสูงสุดของแบล็คเบิร์ดก็ไม่อาจประเมินได้ต่ำเกินไปในชั่วพริบตา นกดำก็ไล่ตามอพอลโลของจาเบนทัน เจเบนซึ่งตกตะลึงมีจิตใจที่ว่างเปล่าไม่ตอบสนองอย่างสมบูรณ์ และชุดเกราะเบาสูญเสียการควบคุมไปโดยสิ้นเชิง ลำคอที่ปรากฏขึ้นยังคงขยายใหญ่ขึ้นในดวงตาของเย่จงดวงตาของเย่ จงเหมือนกับงูพิษที่จ้องมองที่คอของอพอลโลไม่กล้าที่จะหันเหความสนใจได้แล้ว เย่จงตะโกนอย่างรุนแรงและใบมีดแม่เหล็กก็แทงคอของอพอลโลเหมือนสายฟ้าด้วยพลังชาร์จเต็มเหมือนกับอัศวินโบราณที่ใช้หอกยาวเพื่อฟันคอของศัตรูเมื่อพุ่งเข้าใส่ด้วยกำลังทั้งหมดของเขา พลังของการวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดนั้นไกลเกินจินตนาการของเย่จงอพอลโลถูกโยนออกไปไกลเหมือนตุ๊กตาเศษผ้ามีเพียงครึ่งเล็กๆของคอของอพอลโลที่หนาพอๆกับเสาเท่านั้นที่ยังคงเชื่อมต่ออยู่ และด้านในและเส้นทางแสงก็อยู่ในความยุ่งเหยิง โดยไม่รู้ตัวเย่จงเสร็จสิ้นการแข่งขันโดยแทบไม่มีโอกาสชนะเย่จงชนะ ตอนที่สิบสองคู่ต่อสู้ขอให้ต่อสู้อีกครั้งแต่เย่จงเพิกเฉยในแนวคิดของเขาความผิดพลาดระดับต่ำมากมายก็เพียงพอที่จะฆ่าเขาหลายครั้งสิ่งที่เขาต้องการคือปรมาจารย์ไม่ใช่คนงี่เง่า มีเพียงปรมาจารย์เท่านั้นที่สามารถลับคมทักษะและพัฒนาทักษะของเขาความแข็งแรงมู่ซางโผล่ขึ้นมาทันที อืมผลลัพธ์ออกมาดีแต่คู่ต่อสู้อ่อนแอจริงๆเย่จงพยักหน้าอย่างไม่ตั้งใจมูแชงถาม อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่า แบล็คเบิร์ด ไม่สามารถตอบสนองความต้องการของคุณได้อีกต่อไปอืมคุณสนใจที่จะเปลี่ยนเฟรมหรือไม่ดวงตาของเย่จงเป็นประกายซิงวงเจีย รุ่นอะไรมูแชงถามคุณคิดอย่างไรกับชุดเกราะเบาของชายคนนั้นในตอนนี้เย่จงไม่เลวเลยมันสมดุลมากและการดัดแปลงก็สมเหตุสมผลมากมูแชงกล่าวว่า ทุกครั้งที่คุณชนะเกมคุณจะได้รับคะแนนจำนวนหนึ่งและคะแนนเหล่านี้สามารถแลกเปลี่ยนเป็นเกราะเบาหรือส่วนประกอบต่างๆที่ศูนย์ซ่อมบำรุงในพื้นที่การรบจริงอนุญาตให้ดัดแปลงเกราะเบาได้ที่นี่ของแน่นอน ฉันไม่เห็นด้วยกับคุณที่จะใช้ชุดเกราะเบาดัดแปลงในตอนนี้แม้ว่าคุณจะมีความสำเร็จบางอย่างในด้านนี้ก็ตามคำแนะนำของฉันคือให้คุณสนุกกับการดัดแปลงหลังจากที่คุณคุ้นเคยกับชุดเกราะเบามาตรฐานต่างๆแล้ว ทันทีที่มูแชงพูดจบเย่จงแทบรอไม่ไหวที่จะตรงไปที่แผนกซ่อมบำรุงมีชุดเกราะเบาหลายแบบในห้องโถงที่ว่างเปล่าและเย่จง เคลื่อนที่ไปมาระหว่างชุดเกราะเบาเหล่านี้เหมือนหมาป่าที่หิวโหยกำลังเผชิญหน้ากับเหยื่ออันโอชะตบมือหนึ่งทีหนึ่งสัมผัสอีกข้างหนึ่งชั่วขณะด้วยสีหน้าตื่นเต้นสุดขีด ชุดเกราะเบาแต่ละชุดระบุจำนวนคะแนนที่ต้องการสำหรับราคาไว้อย่างชัดเจนเย่จงจำสิ่งนี้ได้และรีบขุดกล่องข้อมูลของเขาเขาใช้เวลานานในการค้นหามันบอกว่า หนึ่งพัน คะแนนเย่จงถอนหายใจด้วยความโล่งอกโชคดีที่คิงลังมีสองรุ่น ซึ่งทั้งสองรุ่นราคาเพียงสามร้อยดูเหมือนว่าฉันยังมีคะแนนอีกมากเย่จงคิดอย่างมีความสุข เย่จงยังคงตั้งใจที่จะทำตามคำแนะนำของมูแชงโดยทั่วไปแล้วคำพูดของมูนั้นไม่ได้มีเป้าหมายโดยไม่มีจุดประสงค์เย่ชงมองไปที่ชุดเกราะเบาอีกชุดอย่างไม่เต็มใจแต่เลือกชุดเกราะเบาคิงลางไอโดยไม่ลังเล เกราะเบาของหมาป่าสีน้ำเงินดูเหมือนหมาป่ามาก มีสี่ขาอยู่บนพื้นมีด้ามจับกระตุ้นลำแสงอยู่ในปาก และปลายทั้งสองสามารถกระตุ้นลำแสงเลเซอร์ยาวครึ่งเมตรได้ ชุดเกราะเบาของหมาป่าสีน้ำเงินเป็นชุดเกราะเบาสำหรับการรบภาคพื้นดินทั่วไป ไม่มีปีกในแนวนอนของนกชนิดหนึ่ง และไม่สามารถบินในชั้นบรรยากาศได้ และเครื่องยนต์ที่ติดตั้งด้วยนั้นทำงานได้ไม่ดีนักในอวกาศ แต่บนบก พลังระเบิดที่รุนแรงการหมุนที่คล่องตัวและความเร็วที่ไม่ด้อยกว่าการบินทำให้มันได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายคิงลังมีสองประเภทประเภท I และประเภท ไอ ไอ Type เป็นประเภทต่อสู้และ Type เป็นประเภทโจมตีระยะไกล ข้อแตกต่างระหว่าง Type ไอ ไอ และ Type I คือ Type ไอ ไอ ไม่มีด้ามกระตุ้นลำแสงแต่ติดตั้งปืนใหญ่อนุภาคพลังงานสูง นอกจากนี้ยังติดตั้งปืนอนุภาคระดับ หนึ่งหมื่น อีกสามกระบอกหากคุณพลาดการโจมตี คุณจะหนีทันทีซึ่งเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับการต่อสู้ภาคพื้นดิน เมื่อเทียบกับแบล็คเบิร์ดแล้วบลูวูฟพัฒนาขึ้นมากในทุกด้านมู่ชางปรากฏตัวต่อหน้าเย่จงเหมือนผีเหลือบมองเย่จง และหมาป่าสีน้ำเงินที่หมอบอยู่ข้างหลังเขา และประเมินที่เกี่ยวข้อง การสื่อสารระหว่างสัตว์ร้ายกับสัตว์ร้าย เย่จงอดไม่ได้ที่จะจ้องมอง คุณกล้าดียังไงมาเปรียบเทียบฉันกับสัตว์ร้าย มูแชงพูดอย่างเกียจคร้าน คุณไม่ใช่เหรอ เย่จงพูดอย่างเด็ดขาด ไม่แน่นอน มู่ชาง แล้วคุณเป็นอะไร เย่จงพูดอย่างไม่ละอาย ฉันคือราชาแห่งสัตว์ร้าย มู่ชางล้มลงกับพื้นราวกับถูกกระแทกอย่างแรง ดวงดาวจำนวนนับไม่ถ้วนลอยอยู่เหนือหัวของเขา ฟองฟู่ที่ปากและพึมพำ มันเต็มไปด้วยธรรมชาติของสัตว์จริงๆ ฉันเห็นเย่จงยืนอย่างภาคภูมิใจด้วยมือของเขาที่สะโพกของเขา และเพลงพื้นหลังคือเสียงคำรามของสัตว์ร้ายนับไม่ถ้วน ทันใดนั้นดนตรีก็เปลี่ยนไปและเสียงโหยหวนของสัตว์ที่ผสมพันธุ์ก็ดังขึ้นในหูของเขา ขนของเย่จงร่วงกราวและเขาก็ยกมือยอมแพ้ต่อมูแชงทันที มู่ชางหัวเราะเบาๆและพูดด้วยน้ำเสียงแหบพร่า สัตว์อสูรราชาเย่จง ดูเหมือนมะเขือยาวที่ร่วงโรยด้วยใบหน้าที่ขมขื่นมูแชงส่งรายชื่อเย่จงและเย่จงก็จับได้อย่างรวดเร็ว นี่คือชื่อที่ลงทะเบียนทั้งหมดที่นี่ด้วยอัตราการชนะมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และบันทึกการฝึกฝนภายในสามเดือน คุณสามารถท้าทายพวกเขาได้ทีละคน อ้อใช่อย่าลืมเริ่มจากคนสุดท้าย ซันเอ็กเชลินและแอ็กซิลมองไปที่สนามฝึกที่ว่างเปล่าข้างหน้าพวกเขาอย่างตกตะลึงแอ็กซิลพูดอย่างโง่เขลา เอ็กเชอรินเขาไปแล้ว ในห้องคนขับของนกสีดำน้ำตาสองสายร่วงหล่นลงบนใบหน้าที่บอบบางอย่างเงียบๆซุนสู้หลินโกรธ ผู้ชายคนนี้มากเกินไป ฉันรู้จักเขามานานและเขาจากไปโดยไม่พูดอะไรสักคำ มันมากเกินไปมากเกินไป ถ้าฉันเจอเขาครั้งต่อไป ฉันจะต้องทุบตีเขาอย่างแรง เธอลืมไปเสียสนิทว่าเธอพ่ายแพ้ให้กับเย่จงซันเอ็กเชอริน ดึงแอ็กซิล ไปกันเถอะไปที่เขตการต่อสู้จริงเพื่อค้นหา พวกเขาค้นหาทีละห้องในพื้นที่การต่อสู้จริง แต่พวกเขาไม่เคยเห็นแบล็คเบิร์ดที่คุ้นเคยหรือ วาย ซี ที่คุ้นเคยแต่ไม่คุ้นเคยเลย พวกเขาไม่รู้ว่าเย่จง ได้เปลี่ยนเป็นชุดเกราะเบาแล้วและพวกเขาไม่รู้ว่าเย่จงเพิ่งจากไปไม่นานก่อนที่พวกเขาจะมาถึงพื้นที่การต่อสู้จริงและมาถึงย่านกูทิสตา สวัสดี ลิตเติ้ลไววันนี้คุณทำอะไรอยู่ นานมาแล้วชายชราคนหนึ่งที่อยู่บนถนนทักทายเย่จงเย่จงโค้งคำนับเล็กน้อยและพูดว่าคุณปู่เอ็กเชอร์คุณเป็นอย่างไรบ้างเมื่อเร็วๆนี้ฉันได้รับการฝึกฝนอย่างเข้มข้นมากขึ้นในช่วงนี้ ดังนั้นฉันจึงมาน้อยลงเย่จงพูดจากก้นบึ้งของหัวใจต่อคุณปู่เอ็กเชอร์ที่อยู่ข้างหน้า ของเขาเขาเป็นวิศวกรเก่าที่สอนเย่จงมามากและเย่จงได้รับประโยชน์มากมายจากเขาคุณปู่เอ็กเชอร์หัวเราะเบาหัวเราะเบา ฉันเป็นอะไรไปชายชราวายตัวน้อยยังคงสุภาพเหมือนเดิมช่างเป็นเด็กดีชายชราเหล่านั้นต้องมีความสุขมากที่ได้พบคุณ ฉันจะไม่คุยกับคุณอีกต่อไปฉันจะเล่นด้วยเซียวหยูขอให้สนุกนะเย่จงยิ้มอย่างเขินอายและตอบว่าคุณปู่เอ็กเชอร์ได้โปรดไปช้าๆสิ่งที่เย่จงไปคือห้องสนทนาที่เรียกว่าออโรราในย่านกูทิสตาออโรรา มีชื่อเสียงมากในพื้นที่นี้สมาชิกส่วนใหญ่ที่นี่เป็นวิศวกรหรือช่างเครื่องเกราะเบาอาวุโสที่เกษียณแล้วมีความรู้ทุกประเภทเกี่ยวกับเกราะเบา ความสำเร็จที่ลึกซึ้งอย่างยิ่งกลุ่มคนที่ยิ่งใหญ่กลุ่มนี้มารวมตัวกันและพลังที่พวกเขาแสดงออกมานั้นช่างน่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งหลายบริษัทมักมาที่นี่โดยเฉพาะเวลาเจอปัญหาขอความช่วยเหลือและอารมณ์แปลกๆของพวกเขาก็มีชื่อเสียงพอๆกับ ออโรราคนเหล่านี้ล้วนแต่มีทักษะและประสบการณ์ความจริงแล้วพวกเขาได้รับเงินบำนาญมากมายและพวกเขาทั้งหมดไม่ต้องกังวลเรื่องอาหารและเสื้อผ้าดังนั้นฉันจึงอยากเชิญชวนพวกเขาช่วยด้วยเงินคือ ไร้ประโยชน์โดยสิ้นเชิงที่นี่ถ้าเขาชอบคุณพวกเขาจะทำทุกอย่างเพื่อหาทางให้คุณแม้ว่าคุณจะไม่ต้องการให้เขาช่วยแต่ถ้าพวกเขาไม่ชอบคุณพวกเขาจะไล่คุณออกแม้ว่าคุณจะกองภูเขาทองไว้ข้างหน้าก็ตาม สิ่งนี้ทำให้หลายๆบริษัทรู้สึกหดหู่ใจอย่างมากที่เคยพูดในแง่ของทองคำแต่มีความจำเป็นสำหรับคนอื่นดังนั้นกลุ่มของพวกหัวรุนแรงที่ห่างเหินมาตลอดจึงต้องวางร่างของพวกเขาลง และในขณะที่สาปแช่งอมตะเก่ากลุ่มนี้อย่างโหดเหี้ยมอยู่ในใจพวกเขาทั้งหมดต้องตายในขณะที่แซงทำเป็นหลานด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของพวกเขา อย่างไรก็ตามชายชราเหล่านี้ไม่มีใครแก่และเป็นผู้ใหญ่ และพวกเขาทั้งหมดเป็นคนสันโดษดังนั้นเจ้านายใหญ่ที่ต้องการใช้ประโยชน์จากมันจึงเหมือนหนูกับเต่าและพวกเขาไม่มีทางเริ่ม